เรื่องนี้ถือว่าเราตามลุ้นตามภาวนากันข้ามคืนสำหรับภารกิจการช่วยชีวิตคนงานผู้เคราะห์ร้ายนะคะที่เขาตกลงไปในหลุมตอกเสาเข็มที่โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปไล่เลียงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือนายดาวเป็นคนศรีสะเกษค่ะก็เป็นคนคุมเครื่องเจาะเสาเข็มนะพลัดตกหลุมอยู่ระหว่างการตอกภายในพื้นที่ก่อสร้างสถานีหลานหลวงโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ลึก สิบเก้า เมตรคุณผู้ชมสิบเก้า
โห
เมตร
ครับ
นี่ค่ะช่วงแรกของการช่วยเหลือเนี่ยตำรวจโครงการพระราชดำริได้โรยตัวลงไปเพื่อค้นหานะแต่ว่าพอไปถึงที่ความลึก สิบ เมตรเนี่ย สิบ เมตรนั้นน่ะไปเจอว่ามีดินปิดกั้นอยู่ก็ต้องนำรถแบ็คโฮมาตักดินออกจากหลุมเพื่อเปิดทางกันก่อนค่ะ
มันไม่เจออะไรเลยแล้วก็มันลึกแล้วเป็นดินเป็นเหนียวแล้วก็ดูแล้วประเมินแล้ว มันน่าจะลึกกว่านี้อีก
ตอนนี้ยังไม่เจอ
ครับใช่ตอนนี้ยังไม่เจอครับ
ตอนที่พี่หย่อนตัวลงไปหย่อนลงไปลึกประมาณสักกี่เมตรหรือว่าก้นเลย
ก็ก็ตอนตอนที่หย่อนตอนเท่าที่ดินกบอะดินมันกบแค่ไหนแล้วก็หล่นไปหล่นไปที่ดินแล้วเพื่อจะ คุยขึ้นมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็ถามคนงานที่อยู่กับในเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงพักเที่ยงของคนงานก็มีคนงานเจ็ดคนยืนอยู่บริเวณคอนกรีตปากหลุมส่วนในดาวผู้ประสบเหตุน่ะเขายืนอยู่บริเวณที่เป็นพื้นดิน แล้วจู่ๆดินมันยุบตัวลงไปเลยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ญาติของนายดาว นี่ค่ะทันทีที่เห็นก็รู้สึกตกใจ ตอบได้เพียงสั้นๆแค่นั้นเองว่า พูดอะไรไม่ถูกแล้ว ได้เท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางด้านของนายเพชรภูมิมาผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายบอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากสภาพดินเป็นพื้นดินที่อยู่ด้านล่างมันไม่มั่นคงนะคะ
บอกแล้วว่าดินมันสไลด์อยู่ด้านล่าง เหมือนดินมันสไลด์อยู่ด้านล่าง
มันเกิดจากการที่ฝนตกหนักมาตลอดไหมคะ
ครับ อืมผมไม่แน่ใจอันนั้น
แสดงว่าข้างล่างนี่คือไม่แน่นใช่ไหมครับ
มันคงเป็นของของสภาพของพื้นที่เราอยู่แล้วมั้งว่าข้างล่างมันจะเป็นเหมือนกับทรายเป็นอะไรพวกนี้หรือเปล่าผมคือในรายละเอียดเราเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นเนาะ
เจ้าหน้าที่วิธีการเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาก็นำแผ่นเหล็กชีทพายอะค่ะความยาว สิบหก เมตร ปักรอบหลุมกันไว้ก่อนสี่ด้านเลยปักไว้ปักไว้รัศมีก็คือ สามสิบ เมตรเพื่ออะไรเพื่อป้องกันดินบริเวณอื่นไหลลงไปเพิ่มอีก
ครับ
กันไว้ก่อนนะกันไว้กันไว้นะคะเนื่องจากผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าดินที่ไหลเนี่ยส่งผลกระทบรุนแรงต่อโครงสร้างสิ่งปลูกสร้างโดยรอบด้วย
อืม
จึงปักแผ่นชีสพายป้องกันตึกทรุดพังถล่มและสะดวกในการค้นหาตัวคนงานผู้ประสบภัย อย่างไรก็ตามตอนนี้คุณผู้ชมคะผ่านมากว่า สิบแปด ชั่วโมงแล้ว ยังไม่สามารถช่วยเหลือผู้ประสบเหตุขึ้นมาได้เราได้แต่ภาวนาโอ้เอาใจช่วยเหลือเกินนะคะขอให้ภารกิจนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วขอให้ให้ ให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะใช้คำนี้นะ
ค่ะ
อืม
คะ
โอ้แต่แต่ยังคงต้องแสดงความห่วงใยแล้วเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่จริงๆเพราะว่า
ค่ะ
จากการคาดการณ์ฝนวันนี้กรุงเทพมาเป็นพื้นที่ที่จะมีฝนนะ
โอ
อ๋
้
แล้วคราวนี้ถ้าฝนตกลงมาซ้ำอ่ะแน่นอน
อ ค่ะ
ครับ ก็ทำให้ให้
ปฏิบัติการก็ยิ่งยากไปอีกอ่ะ
ให้ดินมันเหลวอีก
อืม
นิ่มลงไปอีก
โอ้
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เออนะคะ
เอาใจช่วยจริงๆนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ